ตำนานที่หลับใหล ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ ฮ่าฮ่า เต๋าเอ้อเป็นศิษย์ของข้า ข้าพาเต๋าเอ้อมาที่นี่เพราะมีธุระน่ะ เอาไงดี ข้าไม่อยากมีปัญหากับญาติของเต๋าเอ้อ ลูกพี่ลูกน้อง พี่ชายมีอะไรหรือเปล่า วันนี้เราโชคดีจริงๆที่พบกับสุภาพสตรีหมายเลขหกของตระกูลสู้ สุภาพสตรีของตระกูลสู้ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้พบกับสุภาพสตรีหมายเลขหกของตระกูลสู้ เออ เรียกข้าว่าเต๋าก็ได้ ในเซี่ยนานเทียนชิงนี้คนอื่นเรียกท่านว่ายังไง ปรมาจารย์ศาลาเทียนหมิง ปรมาจารย์ศาลาเทียนหมิง ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านมานาน น่าชื่นชม เป็นปรมาจารย์ศาลาเทียนหมิง ตั้งแต่อายุยังน้อย น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ท่านควรจะรักษาระยะห่างจากท่านหญิงเต้าเอ๋อไว้จะดีกว่า ท่านรู้ไหมว่าเธอเป็นใคร ท่านมันไม่คู่ควรกับเธอหรอก น้องชายไป พูดอะไรหยาบคายใส่คนอื่นอีกแล้วหรอ ข้าเป็นคนหยาบคาย ข้าขอโทษ ไอ้เวรพวกนี้ พี่เตาเอ๋อ พี่ไปกับผู้ชายคนนั้นไม่ได้ ผู้ชายคนนั้นเป็นคนไม่ดี น้องสาวหลิน เขาคืออาจารย์ของพี่ และเขาก็เป็นคนดี เอายังไงดีล่ะเนี่ย บอกไปก็ไม่เชื่อ เชิ่งอีหลิน เจ้าเป็นญาติกับเต๋าเอ้อที่ไม่ได้เจอกันนาน งั้นข้าจะไม่รบกวนเจ้าละกัน ข้าจะมารับเต๋าเอ้อในวันพรุ่งนี้ ฮะ ก็ดี แล้วก็อย่าคิดทำอะไรกับพี่สาวของข้าในอนาคตล่ะ น้องสาวอีหลินเจ้าจะมากเกินไปแล้วนะ ข้าจะไปกับอาจารย์ อย่าเลยเต๋าเอ้อ คืนนี้เจ้าอยู่กับญาติของเจ้าก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้ามารับ ก็ได้ อาจารย์ ศิษย์เชื่อฟัง ฮึ คางคกอยากกินหงส์ มีแต่พี่ชายเท่านั้นที่คู่ควรกับนายหญิงเตาเอ๋อแน่นอน ไปหาของอร่อยอร่อยกินกันเถอะ อืม เหมือนข้าจะลืมอะไรบางอย่างไป เดี๋ยว งั้นแปลว่าคืนนี้ข้าต้องนอนคนเดียว เป็นไปได้ไหมที่ข้าจะเอาสาวๆมา นายท่าน แค่หนึ่งพันห้าร้อยเอง นายท่าน ข้าทำได้ทุกอย่างพันห้าร้อยเหมือนกัน ดูเหมือนคืนนี้ข้าจะมีเพื่อนนอนด้วยแล้ว โอ้ อาจารย์ ถ้าข้าเอาเรื่องนี้ไปบอกศิษย์น้อง ท่านจะทำหน้าตาเป็นยังไงนะ เจ้า เจ้า เจ้าโกหกข้า ไหนบอกว่าจะพาข้ามาซื้อของ เจ้า มันเป็น ยายมารร้าย